สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงข้อมูล On-chain นะครับของตัว Bitcoin ตัว Ethereum และก็ตัว เอ ดี เอ กันหน่อยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ เริ่มจากตัว Bitcoin ก่อนนะมาดูตัวข้อมูล On-chain ที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว Hodl Wave นะซึ่งก็เป็นข้อมูลนะที่วัดนะครับว่าจำนวน Bitcoin ที่มีอยู่ในปัจจุบันนั้นเนี่ยมีการเคลื่อนไหว แล้วหรือยังนะหรือว่ามีการเคลื่อนไหวณช่วงเวลาตอนไหนบ้างนะครับเช่นถ้า Bitcoin นะครับ ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยสิบปีนั้นเนี่ยมีจะมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นและก็มีความสัมพันธ์นะกับตัวราคาของตัว Bitcoin ยังไงกันบ้างนะครับอย่างเช่นนะข้อมูลที่ผมแชร์อยู่นี้นั่นเนี่ยเส้นสีขาวนั้นเนี่ย เส้นสีขาวนั้นเนี่ยก็คือราคานะของตัว Bitcoin นะครับซึ่งปัจจุบันตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยราคา Bitcoin ก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย ปลายๆนะครับวิ่งอยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin ที่ไม่ได้ขยับเลยนะมากกว่าเอ่อเป็นระยะเวลามากกว่าสิบปีนั้นเนี่ย มีอยู่ประมาณ เจ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับของจำนวน Bitcoin ที่มีอยู่ณ ที่มีเอ่อ ที่มี supply อยู่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ และก็ถ้าเกิดเราจะดูเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดนั้นเนี่ยก็คงจะเป็น ในระยะประมาณสองปีถึงสามปีนะครับที่จำนวน Bitcoin ไม่ได้มีการขยับเลยนั้นเนี่ย มีอยู่ประมาณ สิบสี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะของจำนวน Bitcoin ที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับตามมาด้วย จำนวน Bitcoin ที่อยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสอง ปีนะครับมีประมาณเกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ โทษทีนะครับอันดับหนึ่งนั่นเนี่ยก็คือจำนวน Bitcoin ที่ไม่ขยับเลยประมาณ ห้าถึงสิบ ปีนั้นเนี่ยมีประมาณเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะนั่นก็คืออันดับหนึ่งนะตามมาด้วยระดับ สองถึงสาม ปีที่ไม่มีการขยับเลยประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ หนึ่งถึงสอง ปีประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลนะซึ่งจริงๆแล้วนั่นเนี่ยเราอาจจะแบ่งนะครับจำนวน บิตคอยน์ที่ไม่ได้ขยับเลยนั้นเนี่ยสายโฮนะครับก็คือแบบที่เป็น long term นะแล้วก็เป็น short term นะครับ short term นะ เราลองมาดูแบบที่เป็น long term holding นะก็คือคนที่ถือ Bitcoin นะครับอยู่ระหว่างหกเดือนถึงประมาณมากกว่าสิบปีนะครับ <coughs> หกเดือนนั้นเนี่ยก็คือพื้นที่ตรงนี้พื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับ หนึ่งถึงสอง ปีก็คือพื้นที่ สีเขียวเข้มตรงนี้นะแล้วก็ สองถึงสาม ปีเป็นสี สีเขียวเข้มขึ้นมาอีกนะครับ สามถึงสี่ ปีก็สีฟ้านะ สี่ถึงห้า ปีสีน้ำเงินนะครับ ห้าถึงสิบ ปีสีน้ำเงินเข้มแล้วก็มากกว่า สิบ ปีเป็นสีม่วงนะครับ จุดนี้น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเกิดเราจะดูนะครับ สายที่เป็น long term holder นะหรือว่าสายที่ถือ Bitcoin ในระยะยาวนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือ หก เดือนถึง สิบ ปีนะจะสังเกตเห็นนะว่ามีความสัมพันธ์นะกับตัวราคาอยู่เหมือนกันนะจะสังเกตเห็นว่า ถ้านับเส้นสีขาวก็คือตัวราคาของตัว Bitcoin นะครับ ทำจุดสูงสุดใหม่นะอย่างเช่น Bitcoin นะทำจุดสูงสุดเกิดขึ้นในช่วง เดือนธันวาคมปี สองพันสิบสาม นะครับช่วงนั้นนั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นว่า จำนวน Bitcoin Long Term Holder เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นไปนะครับเพิ่มสูงขึ้นไปนะ และจะสังเกตเห็นนะว่าจำนวน Long Term Holder เนี่ย ลดต่ำลงนะนั่นหมายความว่าคนที่ถือ Bitcoin ในช่วงระยะเวลาประมาณ หก เดือนจนถึงมากกว่า สิบ ปีเนี่ยลดน้อยลงนะอาจจะมีการเทขายนะครับ เกิดขึ้นนะในช่วงเวลานี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่เส้นสีขาวนะครับหรือว่าราคาของตัว Bitcoin เนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่นะจะสังเกตเห็นนะว่าทุกครั้งที่ Bitcoin ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับอย่างเช่นจุดนี้นะเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ทำจุดสูงสุดใหม่นะเทียบกับเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับจำนวน Bitcoin Holder ในในช่วงระยะเวลาที่ถือ หก เดือนถึง สิบ ปีนั้นเนี่ย มากกว่า สิบ ปีนั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงนะครับตรงนี้เหมือนกันนะในช่วง Bitcoin นะทำจุดสูงสุดในช่วงประมาณปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนั่นเนี่ยทำ all time high all time high ใหม่นะในช่วงประมาณเดือน November ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า long term holder เนี่ยย่อตัวต่ำลงนะครับ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเรายังไม่เห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นอยู่นะสำหรับ long term holder นะที่ จะตัดสินใจเรียกว่าตัดสินใจขยับนะครับหรือว่าส่งนะตัว Bitcoin ที่อยู่นิ่งๆมานานแล้วเนี่ยออกไปนะซึ่งอาจจะส่งออกไปเพื่อเตรียมขายก็เป็นได้นะเพราะว่าหลังจากที่มีการขยับแล้วนั้นเนี่ย Bitcoin ทำ all time high นะครับเราก็จะเห็นว่าราคาของตัว Bitcoin เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับนั่นก็คือพฤติกรรมนะของทาง long term holder นะเทียบกับตัวราคาของตัว Bitcoin นะครับทีนี้เราลองมาดูทาง short term holder บ้างนะ short term holder นั้นเนี่ย ก็คือคนที่ถือ Bitcoin น้อยกว่า หก เดือนลงไปนะครับจะสังเกตเห็นว่าในช่วงที่ราคาของตัว Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะแบบนี้นะเนี่ยจะสังเกตว่า long term holder เนี่ยเอ่อ short term holder หรือว่าคนที่ถือ Bitcoin ระยะสั้นๆนั้นเนี่ยก็จะวิ่งเข้ามานะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่ อาจจะ FOMO เข้ามานะในช่วงที่ราคา Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็เทขายทันทีนะหลังจากที่ ราคาของตัว Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมานะครับ เรียกว่ามีความ panic ขายเหมือนกันนะสำหรับ short term holder นะครับสังเกตเห็นช่วงนี้เหมือนกันนะที่ราคาของตัว Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะครับ short term holder เนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นเลยนะ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นเทรนด์นะว่า short term holder เนี่ยเรียกว่าย่อตัวต่ำลงมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับยังไม่มีการ เพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญนะ โดยเฉพาะพื้นที่ สีเหลืองข้างบนนะครับ ในช่วงระยะเวลา สามถึงหก เดือนแล้วเนี่ยย่อตัวต่ำลงมาเรื่อยๆเลยนะสำหรับสายที่ถือประมาณช่วงนี้นะครับ ก็แสดงให้เห็นนะว่าราคา Bitcoin เนี่ยตอนนี้อาจจะยังไม่ได้พุ่งรุนแรงอย่าง เป็นที่น่าอย่างที่จะเป็นที่น่าสนใจนะสำหรับ short term holder นะครับเลยทำให้เรายังไม่เห็นตรงนี้พุ่งขึ้นมานะครับ นั่นก็คือพฤติกรรมนะของ ข้อมูล on chain นะของตัว long term holder กับ short term holder นะมาดูตัว Ethereum กันบ้างนะ Ethereum เองนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะ ดูนะทาง long term holder ก่อนนะ long term holder ของตัว Ethereum นั้นเนี่ย ก็คือจะเป็นคนที่ถือนะในช่วง หก เดือนนะถึงระยะเวลามากกว่า สิบ ปีเป็นต้นไปนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่า ก็ย่อตัวต่ำลงมานะตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีการเทขายนะตั้งแต่ช่วงเดือน กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ ยาวไม่ใช่การเทขายนะก็คือย่อตัวต่ำลงนะซึ่งอาจจะเทขายก็ได้นะครับ ย่อตัวต่ำลงมา ยาวมาจนถึงเดือนมีนาปี สองพัน เดือน เมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็เป็นช่วงที่เป็น altcoin season พอดีนะ altcoin season นั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้น ในช่วงหลังจากที่ Bitcoin halving ไปแล้วนะครับสำหรับ altcoin season นะยาวไปจนถึง หนึ่ง ปีหลังที่ Bitcoin halving นะครับก็จะเป็นช่วงเวลา นี้เลยนะที่เราเห็นว่า long term holder นี่ย่อตัวต่ำลงไปนะครับ สำหรับตัว Ethereum เองเนี่ยก็วิ่งขึ้นมานะตอนนี้เนี่ยทาง long term holder นะครับ วิ่งขึ้นมานะโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นสีน้ำเงินเข้มสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้านะครับ อ่าแล้วก็สีเขียวตรงนี้นะ ถ้าเกิดผมจะให้ดูนะครับก็คือ พื้นที่ที่เป็นตรงนี้เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะก็คือช่วงสี จะสังเกตเห็นว่าช่วงหนึ่งปีถึงสองปีเนี่ย คนที่ถือในช่วงระยะเวลานี้นะครับย่อตัวต่ำลงมานะก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ แต่ว่าในระดับที่ถือ ห้า ปีถึง สิบ ปีเนี่ยยังวิ่งขึ้นไปอยู่นะ สี่ ปีถึง ห้า ปีเนี่ยก็ยังเทรนยังวิ่งขึ้นไปอยู่นะสำหรับตัว Ethereum สำหรับ สาม ปีนะครับถึง สี่ ปีเนี่ยก็ยัง เยอะอยู่นะสำหรับคนที่ถือระดับนี้นะครับ แต่คนที่ถือในระดับ สองถึงสาม ปีเนี่ยเรียกว่า น้อยลงมาเลยนะย่อตัวต่ำพื้นที่ น้อยลงนะครับย่อตัวต่ำลงมานะตั้งแต่ช่วง ปลายปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมานะครับ โอเคนะก็คือ long term holder นะ ถ้าเกิดเราดู short term short term holder นะสำหรับตัว Ethereum จริงๆเทรนนั้นเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว Bitcoin นะในช่วงระยะเวลาที่ Ethereum เอ่อราคาวิ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยทางสายที่ถือในระยะสั้นนั้นเนี่ยก็จะวิ่งเข้ามานะจะสังเกตเห็นช่วงนี้นะราคา Ethereum วิ่งขึ้นไปนะตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ จนถึงช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือแม้แต่ช่วงนี้เองนะราคา Ethereum วิ่งขึ้นไปนะ short term holder จะเพิ่มมากขึ้นนะ แต่หลังหลังจากที่ Ethereum ทำ all time high แล้วเนี่ย short term holder เนี่ยก็จะเทขายนะลดน้อยต่ำลงไปเรื่อยๆนะ ตัว ADA เองนะถ้าเกิดเราจะดู long term holder นะครับจริงๆพฤติกรรมคล้ายกับตัว Ethereum เหมือนกันนะถ้าเป็นช่วง altcoin season นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราเห็นนะในช่วง เดือน มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะที่ราคา ADA วิ่งขึ้นไปนะครับเราจะสังเกตเห็นว่า ทาง long term holder นั้นเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับ แต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตอยู่เหมือนกันนะว่าตั้งแต่ช่วงประมาณสัก ประมาณสัก กลางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ long term holder นะตั้งแต่ระดับ หก เดือนขึ้นไปจนถึง สิบ ปีนะครับ ของ ADA เนี่ย พุ่งสูงขึ้นไปนะตั้งแต่ช่วงนั้นเทรนนะวิ่งขึ้นไปนะครับ ก็เรียกว่าถือกันมาเลยนะตั้งแต่ช่วง ต้นตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะดูทั้งหมดนะของตัว ADA เองนะครับ ปัจจุบันนั้นเนี่ย ราคา ADA อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด เซนต์นะ จำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับที่ถือ ADA อยู่เยอะที่สุดสำหรับคนที่โฮ ADA เนี่ยอยู่ที่ระดับ ยี่สิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็คือคนที่ถือ ADA ตั้งแต่ช่วง หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับถ้าย้อนกลับไปก็คงจะเป็นประมาณสักกลางปี ที่แล้วนะ สองพันยี่สิบสาม จนถึงต้นปีนะครับดังนั้น มีคนที่ถือ ADA อยู่เยอะที่สุดนะครับของจำนวน supply ADA ที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยถืออยู่ในระดับ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะก็คือถือมาตั้งแต่ก็คือเป็นคนที่เก็บ ADA มาตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เข้าไปเก็บช่วงนั้นนะ นั่นก็คือภาพรวมของตัว ADA ถ้าเกิดเราดู short term นะครับ holder ของตัว ADA เนี่ย เทรนคล้ายๆกับตัว Ethereum เหมือนกันนะ ก็จะค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับในช่วงที่ราคา ADA เส้นสีขาวเนี่ยวิ่งขึ้นไปนะแล้วก็ย่อตัวต่ำลงมาเมื่อราคา ADA ย่อตัวต่ำลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ย short term holder เนี่ย เรียกว่าเทรนย่อตัวต่ำลงมาเลยนะตั้งแต่ช่วง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับสำหรับข้อมูล on chain นะตัว long term holder นะแล้วก็ short term holder นะของตัว Bitcoin ตัว Ethereum แล้วก็ตัว ADA นะครับสำหรับราคา Bitcoin เองตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั่นเนี่ยก็ อยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่น เอ่อ สี่หมื่นสองพัน ปลายๆนะบางทีก็แตะที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะครับ ดู pattern นั้นเนี่ยก็ยังคล้ายๆกับช่วงปี สองพันสิบเก้า อยู่นะในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยนะครับช่วงนั้นแล้วก็ ใกล้ที่จะมีการลดดอกเบี้ยนะครับ ก็คือช่วงประมาณช่วงนี้นะ มี pattern ที่คล้ายกันอยู่เหมือนกันนะครับตอนนั้นเองเนี่ย Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะครับแล้วก็ย่อตัวต่ำลงมาเหมือนจะมาแตะนะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับจากนั้นก็วิ่งขึ้นไปนะ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยก็วิ่งขึ้นไปนะเหมือนกับจะย่อตัวต่ำมาแตะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะตอนนี้ก็ดูเหมือนจะวิ่งขึ้นไปนะครับก็ต้องมาดูกันว่าจะย่อตัวต่ำลงมาทะลุนะครับที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average หรือเปล่านะสำหรับตัว Bitcoin เหมือนที่เคยเกิดขึ้น ในช่วงระยะเวลาเดียวกันนี้นะครับที่เฟดนั้นมีการค้างดอกเบี้ยแล้วก็ ลดดอกเบี้ยลงมานะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ